แต่ฟังนี่เนี่ยของเจ้านี่เนาะ
เลย
มียังชาวลำเพ็ญนี่นะ มาเบิ่งอยู่ฮะนี่ตั้งนะ
ใช่ นี่ อันนี้อันนี้เป็นหม่องไต่เทียนเด้
ตะเกียงบ่
โอ้ยเอาจะไต่แล้วเสียเทียนมาปักใส่
ตกกลางค่ำกลางคืนได้ห้องน้ำห้องในอยู่ใช้ใช้อยู่ใช้นี่นะ
เขาป่าแล้วเอาเสียมไปขุด
ใช้ป่าอยู่ใช้
ในป่านี่นี่นี่แหละ นี่ป่านี่แหละ แล้วก็ขุดคุ้มเอา อันตกฝนตกแห้งกับหัวเบิด
อันนี้ก็บ่แม่นเอาสังกะสีเก่าเขาเจ้าบ่มามุง
จังกะสีเก่าแบบเขาให้
สังกะสีเก่าเขาให้แม่แม่เพิ่นอยู่มาจากขาดแม่
เออโอ้โธ่
แม่ว่า แม่บนนอนพ่อ
มันสิบ่มีงูบ่นี่หกแท้นี่
<laughs> นี่บนนอนพ่อดิกับบนนอนแม่ดิ
ขออนุญาตเด้อเนาะ
เฮ้ย
อืม
โถเพื่อนนี่บ่ได้
อืม
<laughs>
อ่ะพี่น้องเนาะเปิดภาพ เปิดกล้องมาเด้อเนาะอยู่ อ่าสถานที่ ใหม่หม่องใหม่เนาะพี่น้องเนาะยังบ่ทันอ่าคุ้นเคยแล้วก็พ่อแม่พี่น้องก็ ยังบ่ทันได้ฮู้ได้ทราบ พอปานใดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ นี่แหละพี่น้องเปิดภาพเปิดกล้องมาเนาะเป็นอีกครอบครัวหนึ่ง ป้าโธ่พี่น้องเอ้ย ถือว่าอนาถาสุดๆเลยเนาะ อ่าทางบ่เชียงมากับอ่าทางบอดีเมื่อวานนี่พี่น้องเอ้ยแต่ว่า อ่าวันเวลาบ่ทันก็เลยบ่ได้อัปเดตให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ อ่ามามื้อนี้บัดนี้พี่น้องเอ้ยนี่แหละเนาะไปฮู้จักกับครอบครัวเพิ่นนํกันอีกเทื่อนึงการกินการอยู่ครอบครัวที่ไปที่มาเนาะเป็นนี่ได้ก็ได้มา อ่าอยู่แบบกระตูบแบบ พี่น้องเอ้ยเนาะอันนั้นทาคักแน่นี่เด้ออันนี้ เนาะเอ้ามีแต่ว่าบ่ได้พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวไปฮู้ไปจักกับครอบครัวเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยสุขกายสุขใจเนาะพี่น้องเนาะ อ่ะนี่แหละพี่น้องเป็นอีกครอบครัวหนึ่งเนาะที่ทางหมู่เชียงจะพาพี่พาน้องอ่าไปฮู้จักกับครอบครัวเพิ่นพี่น้องเนาะถือว่าเป็นครอบครัวแบบ อ่าแม่ แม่ห้างเนาะพี่น้องเอ้ยอ่าเรียกฉายาก็ว่าสาวลำเพ็ญสองพี่น้องเนาะ ตัดมาเนาะป้าของน้ำพี่น้องเอ้ย อ่าปูปลานี่เนาะผู้ลอยสุดเช็ดสุดเช็ดเยอะนี่ เอานี่แหละเนาะเป็นที่อ่าอยู่ในโซนอ่าป่าพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่าผ้าฝนบ่ตกอันนี้เนาะ อยู่อยู่บ่สาวลำเพ็ญมื้อนี่ ว้ายใช้มีตู้เอิ้นเพิ่นออกมาอยู่ฮะ เราไปเก็บผักบุ้งลายบ่เนาะ <laughs>
โอ้ยบ่แบ่งสาวลำเพ็ญนี่ก็ให้บ่ได้บ่เนาะ มีสาวลำเพ็ญแล้วก็มีสาวลำพันธ์ได้บัดนี้
สาวลำพันธ์ก็มีบ่
มีทำแอวอยู่นี่แล้ว
บ่ว่าหรอกสาวลำพันธ์ก็มีบัดนี้
เอาหาก็มาแต่เฮ็ดเวียกเมื่อวานนี่มา
โอ้
แม่เพิ่นว่าให้พาว่าพวกอ้ายมาเยี่ยมว่าว่านนี่
โดยโดยเอ้ย อ๋ออันนี้บ่หม่องอันเฮือนเจ้าอยู่นะ
นี่แหละนี่เฮือนอยู่กะ
อื
อันนี้ก็เฮือนแม่
ม
อันนี้ก็เฮือนสาวลำเพ็ญเจ้า
โดยโดยเออ
เอาสาวลำเพ็ญออกมาดีกว่า
อันมายามใดบัดบ่ค่อยพ้อให้เนาะ มื้อนี้บ่ได้ไปบ่เอ้ย
บ่ไปเวียกแล้วแล้วก็มา
เออโดยโดย เอาเนาะสบายดีเบิดสุขุสุคนเด้อ
มาผู้เดียว เอ้ย
มาผู้เดียวอ่าทางบ่ดีเพิ่นเดี๋ยวตามมา
อะไร มาผู้เดียวก็เป็น จับไว้เลยได้ถ้ามาผู้เดียวนี่
<laughs>
จับไว้เลยได้
เนาะใช้ผู้สาวสบายดีด้วย
สบายดีบ่นี่แม่สบายดีไหมลูก
สบายดีไหมลูกสบายดีไหม
สบายดีเบียร์สบายดี
สบายดี
อืมนี่เด้นี่คนเก่งนี่
ค่ะ
เออ
ผู้สาวน้อยนะคะผู้บ่าวน้อยนะ
สาวน้อย
ไปเวียกไปโรงเรียนเมื่อวานนี่เพิ่นกัน
ผู้สาวผู้บ่าว อืม โดยโดย เนาะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวจัง อันนี้เป็นเป็นเอื้อยกันเนาะเป็นเอื้อยพี่น้องกันเนาะ
แม่นแม่น อันนี้น้อง
อื
อันนี้แม่
ม ก็ค่ายกันเนาะสัมเพศได้เด้นี่ <laughs> มือคักนี่โย สำเนาถูกต้องเลยนี่เนาะ โดยโดย อืม เอาอันของฝากชาวลำเพ็ญ
เอ้ ขอบใจ
อ่าชื่อจริงเพิ่นจักแม่นชื่อว่าช่างแหละ
เตี้ย
ชื่อเตี้ยบ่
ปานคำ
อื
หญิงปานคำ
ม
เอาชูตีนไปเถ่านะอย่าหมุนเขามา
โดยโดย
อย่ามน
เนาะมีตู้มันยังเจ้ายกยังกินนี่นะ
ฮะ
ยกแห้งนั่นนะ
ยกน้ำกินแปล
น้ำกิน
น้ำกินบ่
คอ ไปคอน้ำป้าป้าเขาแล้วมากิน
<laughs> โหดีเลาะดีเนาะ
อ่า
เขาแล้วมันแกกะ
นี่ดีเลาะเนาะ อ่า
เอาของเพิ่นได้ลูก
อืมเอาแบ่งพอได้แบ่งป้ากันกินโดเด้อ
เอาตังค์ก็บ่มี
เออเนาะบ่เขาเขายืนก็ได้นี่อันนี้อาชีพอันนี้เนาะ
อาชีพ เฮ็ดผู้ใดน้องก็เฮ็ดน้องก็
อื ม
น้องชายอยู่เรือนประจานถ้าว่าเอ้ยกับแม่มีเวียกก็ไปเวียกไปหาน้ำหมอกอนามัยหั่นแหละ
โดย
ใช่ก็หักมา
เนาะมาช่วงอ่าถึงเที่ยงเนาะ
มาเที่ยงเด้
ถึงเที่ยงอากาศร้อนเอ้า
เพิ่นอยู่ให้น้าสาวเฮ็ดให้
อืม เนาะทั้ง
พ่อเสือกับบ่ผัก
ผู้สามเด้อ
เบิ่ง อ่าขอส้นห่มน้ำก้อนซะคือฮอดแท้นี่
เขาได้เลย
พี่ได้มายืนพี่ได้มายืนพี่
บ่อยู่ดอกเขายืนนี่ก็ได้อยู่ดอก
เอาอย่ามันแดด
กูชิม
<laughs>
รีบมายืนพี่มันจึงวิดหัว
ไม่ต้อง
โดยเจ้าก็เป็นแม่ห้างคือกันบ่
แม่นหั่นดิลูกเดียวนี่ไปหาเงินให้ลูกไปโรงเรียน
มีแต่แม่ห้างแท้นี่เนาะ
เอาแล้วหาให้ในเด้อผู้ใดโสดกะ พอหมายก็เอาพอห้างก็เอา
ผมแม่ห้างดีรอบ่เจ้านะ
ไม่ห้าง
แม่น
เอ้า
ให้ได้เลี้ยงลูกผู้เดียว
เออ
เลี้ยงลูกกันน้อย
อันทางนี้ก็แม่ห้างคือกันเนาะ
ห่างกันนั่นแต่ว่ามาอยู่นำแม่นี่
อืมก็เลยมานี่เนี่ยหม่องอันนอนทำเจ้านี่เนาะ
แม่น
อืม
โอ
ก็ยาคือกันได้นม
้พี่น้องชาแดะนี่เนาะ
มามา
เออเดี๋ยวเอาแบ่งกันกินรถ
น้ำนี่ค่ะ
<laughs> เอาไว้อยู่ตรงนี้
น้องอีน้ำนี่
<laughs> เดี๋ยวมาเมื่อวานนี่เห็นทางกัน
คือมาผู้เดียวมัน
เขามารถผู้เดียวเลยมาส่วนตัวเขาออกมาก่อน
อืม เป็นสิตามมานำหลังบ่
โอ้เจ้าแล้วเพิ่นทั้งเธอเพิ่นว่างเพิ่นก็สิมาหลายคน เอาออกมาก่อนหมู่เด้
ไปบ่ได้ติเจ็บตีน
อืมนี่มีตู้อันถือขี้เข็บอันเมื่อวานนี่เนาะ
เออเมื่อวานไข่เลยไปบ่ได้
แม่
ป๋อบิงแท้นี่
ย่าง ย่างบ่ได้เลย ย่างก็ยักฉุบปะเนี่ยนะ
ป๋อ
หากมันคือเบ่งเนาะ
บิงไหน
ปกติมันคือแบบแบบๆนะ
มันผิดได้เอ่ย
พวกทุกคน
มันมันเหี่ยวใส่ลำประจัก
มัน
โย
มัน
มีผิด
อย่ามัน
มันครบ
แล้วเนาะ
ครบแล้วมันเหี่ยวใส่น้ำเลยบ่ได้
มันครบเลยมันเหี่ยวใส่น้ำเลยบัดนี้เลย บัดนี้เลยเขาเลยโถกน้ำล่างเราก็ซิบมันใส่ปากบาดมันเลยมันบ่ออกบัดนี้มันคั่งเลยนะ
อื ม
แต่บ่ถอกใส่เฮาท่าอยู่พี่หั่นป้าปากบาดมันบ่ท่าปากบาดมันมันก็อายมันก็ออกผิดมันก็ออกอันนี้ผิดมันบ่ออกมันไข้
โดย อ๋อนี่พิษบอกแล้วมันจึงเบ่งนี่
เออผิดมันบ่ออกมันถึงเบ่งยากยากบัดนี้เจ็บ
จะมีอันแนวท่าอยู่บ่ซะ
มียาทา
เออ แต่ว่าต้องใช้เวลาตัวนี้นี่
อืม
เนี่ยถ้าแล้วมันบ่เป็นหูแต่มันบ่ออก
ทาก็คือเก่าแล้วมันมันคั่งเลยเด้มันมันบ่ออกอ่ะผิดมันบ่ออกในหูมัน
อยู่จนมันเฮยไปพุ่นละ
เอา
ทีนี้ได้ซะเนาะ
มา นั่น
หัก
คืนนี้แห้งนอนบ่ได้มันเจ็บเบิดอันนี้ฮะ
เจ็บปวดแล้วเนาะ
เออมันปวดเด้มันเข็นนี่ฮะไข้นี่บ่ บ่เจ็บบ่ได้หักมันย่างบ่ได้มันเข่ง
อืม โดยโดยฮะเบิ่งสาวลำเพ็ญขออนุญาตนี่ไม้นี่เด้อ
อืม
ใช้บ่ได้ไปเก็บผักบุ้งบ่มื้อนี้
บ่
เออสุดลายไปเก็บอยู่ไสก็
แล้วเขาจะคลองแถวผุนแล้ว
อืมมื้อนี้อยู่ติก่อนมื้อนี้เนาะ
แม่น
อันเมื่อวานนี่ขายนั่นได้เท่าไหร่นะ
ได้สี่สิบปลายสี่สิบห้า
เออ สี่สิบปลายสี่สิบห้า อ่ะกินนมก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงนี้ขาดนม
ช่วงนี้สารำเพ็ญขาดนะ
<laughs> ชื่อจริงแล้วชื่อเตี้ยเนาะ นี่แม่นลูกหลานครอบครัวเดียวกันนี่แหละเนาะนี่
แม่น
อืม
เออบ่อยู่ไปโรงเรียน
อืม อืมอืมอืม สี่สิบปลายพันเนาะ เขามาครั้งแรกบ่แช่งกับพี่น้องเอ้ยบ่มาเห็นเมื่อวานนี่แหละบ่ได้มื้อนี้ก็มาถ่ายพี่ให้น้องเบิ่งนำกัน จักปีแล้วชุมเจ้าพากันอยู่นี่
โอ้หลายปีเลย
ฮะ
แต่กี้แฮงบ่มีเฮือนนอนขี้ดินขี้หญ้าแถวนี่แหละมาอยู่นี่ฮะบ่มีเฮือนบ่มีตูบได้
แถวนี้บ่
เออมาอยู่แต่กี้หานอนอยู่ห่มมานั่นน่ะเด็กปูสาวแล้วก็แอมนอน
เอ
แล้วก็หา
ยังบ่มีนัง
แล้วก็
อ
สีเลย
บ่มีหลังกะสีแล้วก็ไปหาตัดไม้ไปหาคออยู่แก้มแก้วมันไปเฮ็ดเวียกบ่แหละ พอมาเทื่อละห้าแผ่นสิบแผ่นมาใส่กับมุ้ง ให้ลูกอยู่อ่ะ
อืม
นั่น
อืมระเบิดได้ดุจะบายบายเด้อ ต่ำเด้อ
แตก
อันกระตูบตัวนี้นั่นอันสาวลำเพ็ญอยู่เนาะ
แล้วอยู่กับน้องชายน้องฉลา
น้องชายมีอีกคนหนึ่ง
ใช่ละเออน้องชายละผู้ผู้เห็นนั่นแหละไป
แม่เพิ่นบ่อยู่เพิ่นไปแล้ว
ไปเฮ็ดเวียกแล้ว
แล้ว
อ๋อ
นี่ ไปหาเวียกเฮ็ด
โดยโดย อ่าอยู่โชว์นั่นของมีตู้มันบ่
แม่น
อยู่นำกันจะคนมีตู้เจ้าตัวนั้น
อยู่สามคน
สามคน ป๊าดโธ่พี่น้องยังนี่เนาะ
<laughs> สามคนสี่สามคนสามโต <laughs> นี่เด้
เออมีลูกน้องอยู่น้ำเนาะ
นี่เด้ เต็มแล้วบ่ล่ะ
อืมไปแม่ไปเก็บแม่เสื้อผ้าน่ะแพ้ ผลมาได้ฮะ
เอาคนใหม่แล้วบ่นี่
ผลปล่อยปลายขี้ฟอยซื่อๆหรอก
อืม
บ่แห้งปานใดดอก อืม โดยอัน มีผู้เดียวเนี่ยบ่ลูกเจ้า
แม่น
ผู้หญิงแน่เนาะ
ผู้หญิง
คือผู้ชายแท้
หน้าคือผู้ชาย
ฮะ
หน้าคือผู้ชาย
หน้าผู้ชายหน้าสมัยคือพ่อ
อื ม
นะนี่มันลูก
เดี๋ยวเดี๋ยวเอานั่งดีๆลูกนั่งดีๆ อ่า เนาะ อายุจักปีแล้วเจ้าสาวลำเพ็ญ
สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดปี
โดย
อ๋อหัวซ้ำกันกับโบเซียงได้เนาะ โบเซียงจะสามสิบเอ็ดปีนี้ <laughs> เนาะ จักปีแล้วก็เราลืมถามมันอยู่นี่นะฮอดจักปีแล้วพากันอยู่
ไป
พากันอยู่
อายุอยู่จักปีละ
โอ้ล่ะถามไปถามพ่อ
ฮอดบ่สาวปี
กลัวได้สาวปี
เออ
กลัวสาวปี
ใช่
เขาอยู่ในนี่
เขาอยู่นั่นนี่ค่ะ
กลัวได้สาวปีแล้วติ
อืมกลัวแล้วเนาะแต่ว่าที่หม่องชุมเจ้าอยู่นี่ บ่ได้แม่นของชุมเจ้าบ่
บ่
ของไผน่ะ
บ่ของเพิ่น
ของเพิ่นแหละ
เพิ่นมาให้เช่าอยู่บ่หรือว่าชุมเจ้าอยู่
เจ้าของ ตะกี้หันเช่าอยู่แล้วบัดนี้นะเพิ่นบ่ได้ให้เช่าอยู่ไปนี่แหละจักเพิ่นมาเฮ็ดยามใดก็แม่นเฮือนยามใดก็จักสิหนีไปอยู่ทางใดแล้วหยังวะ
อืม
ดินเพิ่นแหละนี่เพิ่นมาเฮ็ดก็บ่มีทางดอก
แม่นเบิดนะโซนนี่เนาะ
แม่นบ่แหละแถวนี่ทั้งนั้นก็ภาคเบิ่งน่ะก็ดินเขาภาคเบิ่งก็ดินเขาขึ้นไปเทิงก็ดินเขามีแต่อ้อมแถวนี่เขาก็ดูพุ่นแหละดินเขาเจ้านี่
โอ้
เจ้าของเพิ่นยังอยู่เมืองนอกเพิ่นยังบ่ทันได้อันนั้น
อ๋
มา
ของมันอยู่เมืองนอกพุ่นนี่
อ อันนี้ได้
เลย
เจ้าของอยู่เมืองนอกเนาะ
ขออยู่ไปนี่แหละ
เพิ่นแล้วเพิ่นต้องการดินอยากใช้อยากใช้ดินอยากใช้ที่ที่นี่แหละเพิ่นจึงได้มา
อื มจำเป็นแล้วเนาะแต่ว่าหม่องชุมเจ้าอยู่นี่อันนี้นี่คลองนี่มาจากไสนี่น่ะไหลมาหม่องใด
คลองนี่มันไหลมาแต่พุ่นแล้วผู้มันไหล
ไหลมาจากในเมืองบ่
ไหลมาแต่ในเมืองพุ่นแล้วบนห้องการบ้านห้องการน่ะพุ่นแล้ว
เป็นทางผ่านนี่เนาะ
ลงหาไอติกพุ่นแล้วลงสินของพุ่นแล้ว
เอ อ อันน้ำในแนวอยู่ในกินได้ใช้กินในในไรนี่นะ
น้ำในแหละไปขอกินอยู่นอกทางเข้ามาเลยทางเจ้าเข้ามา
น้ำใน น้ำกินขอตามเพื่อนเพิ่น
ขอกิน
ในหน้าอาหารขายเครื่องเพิ่นปิด
เออ
กูก็จะปิดเด็กคอนั่นแหละ
น้ำอาบก็ตักนี่
นี่น้ำอาบก็
ฮะ
น้ำอาบก็ตักนี่แหละ
ตักนะฮะ
ใช้หน่อยมาพี่ก่อนสาวลำเพ็ญพามาเบิ่งก่อน
ตักน้ำห่วยเลย
ใช้ห่วยเจ้าน่ะ
เด้
พุ่นละย่างไปพุ่นละไปไปเบิ่งฮะ
นี่แหละนี่แหละนี่
ห่วยอันขัวนี่บ่
นี่แม่น
ป้าโธ่
นี่แหละหมองตัก
บ่อาบอยู่นี่เด้อบ่นี่นะ
บ่ตักเขาตักใส่ขูดแล้วเขาขึ้นไปตองใส่หินสม ก็อาบ
ต้องมีมีหินหินชม
มีแนวตองข้างแน่
ใช่หินชมมีบ่
ตอนนี้มันเปื่อยแล้ว หินสมก้อนขาวๆค่ะ
ตักเอาน้ำในนี่แล้วไปใส่
แม่น ใส่ในกระถางครับ
ใส่กระถาง แล้วรอให้หินชมฆ่าเชื้อเนาะ
แม่น
เออก็ยังใครกลัวเขาอาบเลยได้เนาะ
โดย
อ๋อพอหินชมนี่เชื้อทุกเชื้อนี่ทำลายเบิดอยู่แล้ว โอ้คือน้ำทุกน้ำในครอบครัวในภาคกระนาบอยู่นี่แมันบ่
ก็บอกอ่ะก็เอื้อยกับเขาก็เราก็มีน้ำเราก็ไปคอเราก็อยู่มา
แต่หลักๆในเจ้านี่อาบอยู่นี่แมันบ่
แม่น แล้วก็อีน่ายนี่แหละแม่มันเถือกอ่ะ
อืม
ยามพ้นเลยก็เตะเอาน้ำพ้น
เออน้ำฝนนี่ช่วงนี้ใครนี่เนาะตรงเอาน้ำฝนอาบเอาซะเนาะ
แม่น แม่น
เออ เออนี่พี่น้องเว้ย ขันน้ำมานี่มันท่วมหมดเลยแถวนี้บ่
ท่วมมาเลยแถวนี้บ่ได้เห็นหยังเลย
เปิ้นวนหมดเลยแถวนี้เนาะ พอดินหากัดเบิ่งรู้สึกว่าคือมีอันกั้นน้ำมานะตามบ่เชียงเบิ่งนี่
แม่น
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอาโอเคใช่ไปเพิ่นไปพุ่นไปเบิ่งก่อน ใช้นี่เนาะใช้หมวกนอนเจ้าไปช่องเบิ่งอยู่หาเป็นนี่ได้นี่
แม่ห้องนอน
อันนี้ เบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้การห้องบ่
แม่นห้องน้องมันได้เบิ่งห้องน้องชาย
อ๋อฝั่งนั่นน่ะทางน้องชายอยู่
แม่น
แต่ฝั่งนี้เนี่ยของเจ้านี่เนาะ
เลย
เมียงชาวละเพชรนี่นะ มาเบิ่งอยู่ฮะนี่ตั้งนะ
ไหน นี่ อันนี้อันนี้มันหม่องไต่เทียนเด้
ตะเกียงบ่
โอ้ยเอาจะไต่แล้วเสียเทียนมาปักใส่
<laughs> โอ้จักปีแล้วนี่นะใช้งานนี่
<laughs> หากันได้อันเดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งแล้ว
แม่น
อ๋อบ่ได้มีโคมบ่ได้มีหยังบ่
บ่บ่มี
โซลาร์เซลล์ ไฟหุง
แต่แต่เทียนเทียนกะ
สองสามครอบครัวนี่ใช้แต่เทียนบ่เลยบ่
แม่น
โซลาร์เซลล์บ่ได้มีจักหลอกเลย ตกกลางค่ำกลางคืนได้ห้องน้ำห้องในอยู่ใช้ใช้อยู่ใช้นี่นะ
เข้าป่าแล้วเอาเสียมไปขุด
ใช้ป่าอยู่ใช้
ในป่านี่นี่นี่แหละ นี่ป่านี่แหละ แล้วก็ขุดคุ้มเอา
อ๋อออกไปนี่แม่นป่าแม่นบ่
ขึ้นไปนี่ก็เป็นเพื่อนเพื่อนคนป่าชิม
อืม
บ่แต่เว้นนี่แหละ
คันสิว่ากับป่าแต่แถวนี้นะเนาะ
โดย
อ่าขออนุญาตเนาะอันคือแต่ละมื้อถ้าปวดท้ายก็แม่นขุดอยู่แถวนี้แม่นบ่
แม่นขุดไปนี่แหละ
เออมือต่อมือมือต่อมือก็อยู่นี่แหละเนาะ
แม่น
เออพี่น้องเอ้ย แต่ว่าคือว่าเฮาก็ขุดขุมเอาเนาะ
แม่นขุดคุ้มเอา
อืมเพราะว่าเฮาอยู่นี่มันอยู่เนาะ
อืม
อืมเห็นไหมทางหลังพี่บัดนี้เนาะ
เสียมันสิกระเทอะกับไข่มึงหั่นนะ
ใช่นะทางนี้ด้วยใช่
อันนี้เป็นกระถางโต่งน้ำเนี่ยเฮาสิโต่งน้ำบัดยามฝนตกโต่งเอานี่แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวย่างย่างมาพี่ก่อนเจ้านะขออนุญาตอันมียังจูไพ่เห็นยังอันนี้นะ
เอ้าเฮาเอาล้นมันละขาแมงไหม้เวลาฝนตกแล้วมันสิ ไก่ขาขี้เข็บแมงงอดเด้
อันนี้ได้
แม่น
โอ
เอาสิ้หาใบไม้มาแล้วอูด
หักเอาไว้ไหมอยู่นี่บ่
แม่น
แล้วมามาอูดเวลานอนกลางค่ำกลางคืน
ขดไม้แล้วมาอูดอูดอูด แม่น
คันสิว่าก็อูดเป็นพวกแมงพวกอันกี่เข็บอย่างต่างๆเนาะ
กันเลย
บ่ได้มีอันพวกยากระยุงก็หยังมาฉีดบ่นี่บ่
บ่
ยุงหลายอยู่บ่นอนคืน
หลายอยู่กลางเว้นยังยุ่งแต่สินอนกลางมุ้งตลอด
ตอนเว้นนี่ก็นอนก็ยังกลางมุ้ง
แม่น
ป๊า
นั่งเฮาคันเฮานั่งเทิงเรือนนั่งบ่ได้ ยุงหลาย
ลูกเต้าเจ้าได้เป็นจั่งใดนอนค่ำคืนบ่ไห้บ่ร้องบ่
บ่
อืม คักอีหลออันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
ใครแต่ว่าลูกก็เลี้ยงง่ายบ่บ่บ่เจ็บบ่ไข้เพิ่นเบิ่งแยงเท่านั้นแหละ
เออ
ใครแต่แนวหนึ่ง
คันว่าเป็นคนที่แบบเจ็บไข้นี่ยากอีกเด้เนาะ
แฮ่งยากยากหาหมอหาหมอ
อืม โดยโดย อ้าเนาะเจ้าอยู่จักปีแล้วนี่สาวเพ็ญตูบ
เฮาก็มาอยู่เฮามาอยู่ได้ประมาณสี่ปีห้าปีแล้วเฮาติดเฮาอยู่กับผัวอยู่เรือนผัวเด้
โดยโดย
เอาผัวมาอยู่เรือนเรือนเพิ่นแล้วปะกันแล้วเฮาก็มาอยู่เรือนแม่
เลิกลาปะกันก็เลยมาอยู่นำแม่
แม่น
และกระตูบนี่น่ะได้สี่ปี แม่นบ่
พร้อมกับเฮามาอยู่เลยนะ
มาอยู่ก็เริ่มสร้างมาอยู่นี่เลยเนาะ
แม่น โดย
เออ เบิ่งเนาะไม้เนาะมันตกมาใส่ต่ำเลยเด้นี่ อ้าโธ่ อ่า โตะอาณาแบบพวกขี้เข็บงูอย่างซี้นี่ก็เคยเห็นอยู่บ่หม้องจะนอนเคยเห็นอยู่บ่
งูอะเห็นแต่มื้อแรกมื้อสิปลุกเรือน ก็เลยคิดว่าเป็นเจ้าที่เจ้าทางแต่บ่เห็นเลยแล้วก็สิเห็นแต่ขี้เข็บแมงงอดคือมันสิได้มันหกมันหยังเฮา
อ๋อ
คอยอนามัยไปเรื่อยๆกลางคืนก็มีแต่แบบดังไฟอูดแมงขี้เข็บแมงงอดบ่ให้มันขึ้น
เออ โดยโดย อ่าเพราะมัน จักสิว่าจั่งใดเนาะมันมันตูบแบบซี้นี่มันรักษามันก็ยากอยู่เดะเนาะ
อืม คันตกฝนตกแรงก็รั่วเบิด
อันนี้ก็บ่แม่นเอาสังกะสีเก่าเขาเจ้าบ่มามุง
จังกะสีเก่าแบบเขาให้
สังกะสีเก่าเขาให้แม่แม่เพิ่นอยู่มาก็ขาดแน่
เออ
แม่ แม่ก็เอามาแต่จอมแก้วเพิ่นไปจอมแก้วแล้วเขาเอาให้เพิ่น
จอมแก้วนี่คือ
อยู่ในตัวเมืองอยู่แถววัด
วัดบ่
ตัวเฮือนคนเฮือนคนแม่เราไปอนามัยไปหยังแหละเขาให้
จอมแก้วหั่นเด้ เพิ่น ไปอนาหมอกอนามัยเมียนบ้านเมียนหยังเลยแบบว่าเฮือนก็เจ้าเพก็เจ้ามั่งมันมีตัวเก่าแล้วเขาเอาให้คือว่าสิแล้วเขาก็ให้บ้านเขา
อ๋อโดยแต่ว่าอันกระตูบของเจ้าบัดอันใช้พยางเนาะ
เด้เด้
เออปกมันหัวเด้มันหัวแล้วเขาก็เอาพยางปกมันก็ขาดได้สิไปซื้ออีก
เออ
ซื้อมาปก
ใช้พยางพยางหุ้มเอาเนาะ
มันหัวเด้เวลาฝนมันตกแห้งมันหัว
อืมๆ
อันเราใส่พยางมันก็ ไข่น้อยหนึงตอนเราบ่ใส่มันก็หัว
แต่ทางนี้นี่ก็ หนักเอาเรื่องอยู่ทางนี้เนาะ
อืมเอาเรื่องแล้วมันมันลงไม้หักทับลงมันก็มุ่นเลยนะมันมีแต่ไม้มันมีแต่ค้างน้อยๆแม่นี่
ย่านแต่ไม้นี่แหละ เออ
ค้างทางลุ่มนี่ก็มันดอกว่าเลยนี่
โดยโดย
เพิ่นมีแต่เสาอันงามบักขี้เหล็กเบิดตัวนี้ค่ะ
อืมเนาะ
เพิ่นก็อยู่กับน้องสองคนน้องชายหล่ะ
เออใช้ผักบุ้งเจ้า
อันนี้
ใช้คือของว่านนี่บ่
บ่มันไปเพิ่นไปเอามื้อเช้านี่เพิ่นว่าสิไปอันนั้นขายแมลง
เออเช้านี้ ไอ้ตอนแรกจะเสียไปส่งอันนี้
ใช้เบิ่งฮะ
เอาออกให้เพิ่นเบิ่ง
โอ้โอ้งามแท้เนาะ
มันหา
มัดในใดขาย
มัดละพัน
มัดละพัน
โดย
มัดละพันกีบเนาะ
แม่น
อืม
อืม
มัดจักได้จังมัดบ่จักเพิ่นมัดผู้เดียวเพิ่นบ่รันรันหากันแล้วแล้วเพิ่นก็หาก็อาบน้ำขึ้นไปนอนแต่สินอนก็บ่ได้นอน
อืม โดยโดย อ่า
พอดีแม่เพิ่นเอิ้นลงมาสานกระตา
เนาะ โดยโดย อืมเนาะกินลูกกินแล้วก็ขยะเด้อเอาทิ่มเป็นที่เป็นทางเนาะลูกเด้อ อ่ากวดไว้แล้วก็จูด <sighs> เนาะ
จูดอุดยุงยามแลง
อืม
ยุงก็หลาย
แต่ว่ามาเห็นจังซี่ก็ ถามว่าครอบครัวเพิ่นก็มีมีความความสุขอยู่ที่เราอยู่แบบนี้เนาะ
อืม
แต่ว่าถ้าแบบว่า เต็มที่ระบบนี่เราก็มันก็แตกต่างกับคนที่เพิ่นอยู่ในห้องแบบดีๆเนาะ
โดย
แต่ก่อนนี่ก็เคย นอนหม้องดีๆหม้องแบบว่า อันนี้อยู่บ่
ก็บ่
ตอนอยู่กับผัวเด้ซะ
อยู่กับผัวก็ไคแหน่หนึ่งห้องก็สิกว้างก็บ่ดีดีก็บ่ดีก็ยังไคกว่าเพราะว่าบ่ได้
อืม
เปียกบ่ได้หยังเดะ
บ่ได้ถึงเว้าตรงๆได้บ่ได้หนักขนาดนี้เนาะ
แม่น
อยู่กับผัวไปอยู่เฮือนย่า
อยู่เรือนเขาเรือนเพิ่นพอมีพออยู่พอกินเรือนเพิ่นบัด
เอออยู่เรือนย่าเนาะ
เพื่อนดินเพื่อนดอน
เราบัดอัน
มาอยู่กับแม่ก็บ่มีบ่นอน
โดย
ป้าผัวมาก็มีบ่นอน
<sighs> เนาะ
หากกะเราก็ยังไคกว่าว่าเรามาอยู่เรือนเราอยู่นำพ่อแม่เราก็ยังดีกว่าอยู่นำเขา
อา อืมเฮ็ดได้ได้ซะนี่พี่น้อง สังกะสีเนาะ
ตะก้มเก็บเลือกอันนี้ไว้ในยาซานเถอะ
คิดยามลมมาแรงๆคิดจ้อยๆ
บั่มบ่บั่มแล้วเด้นี่เนาะ
โอ้มันพัดมาแรงๆย้านมันเป่าไปทั้งเรือนทั้ง
มันสิอุ้มไปเบิดเลยเด้เนาะ
เออ เออ
ระวังเด้อนอน โอ้คนน้อยซ้ำเนาะ
ฟ้าลมฝนตกแรงๆนี่บ่ได้บ่ได้พักกันอยู่เลยเรือนพู้นน่ะ
<laughs>
เอาแล้
อ้าวได้ล่มหั้นนะ
ว
อ่าอืมเจ็บเด้ฮะ
เอาเลย คอยเว้าได้ๆกับสิเจ้า
<sighs> เนาะ เออไปชาวชาวลำเพ็ญพาเลาะไปเบิ่งทางนั้นแหน่ อันนี้หม้องอันทางพ่อกับแม่เจ้าเนาะ
แม่นบอกกับแม่
อันนี้ห้องครัวบ่นี่น่ะ
แม่น ตะกี้ก็เพิ่นอยู่เรือนนี้แต่ว่าเรือนเพิ่นรั่ว
อืม ป้อจนเชอันนี้เนาะ
มันแช่
เราก็นอนอยู่เทิงนี่บ่
บ่แล้วมันแช่มันนอนบ่ได้แล้วเพิ่นก็เลยย้ายลงมาอยู่หลุมเด้ปุ๊กตุกต่อจนออกมา
ใช้นอนอยู่หม่องได้นะ
เด้พี่ทางเขาทางเขา
บ่บ่นี่ก็ได้ อ่า ต่อจากหม่องอันคลองน้ำมานี่บ่
แม่นี่เด้ บ่อนแม่นี่บ่อนแม่กับ
โอ้ย
ผู้น้อยนั่นก็แล้ว พอมันอยู่เทิงตะกี้เพิ่นนอนเทิงนอนหลังไงแล้วมันมันเซมันสิมันสิหักเด้ต่างๆแม่น
มันล่มแล้วนี่เนาะ นี่พี่น้องเอ้ย อ่ามันเอียงไปซิเลย โอ้โธ่ อ่าเราก็เลยต่อมานี้บัดนี้เนาะ
มันก็เลยต่อตัวนี้ออกมา
นี่นี่ต่อต่อมานี่เดี๋ยวจะเป็นคลองน้ำเนาะ
แม่น
นี่เราคลองน้ำมานี่ นี่มองนี้มองเรานอนเนาะ
เลย
นี่ได้ยังเห็นมุ้งอยู่
<laughs>
อ่าแต่ว่าเนาะห่มนี่แหละนี่เนาะ
มันก็ได้ห่มนี่แหละ
โอ้โธ่ โอ้แดะนี่พี่น้องป้ามายังนะบอกแล้วคือขึ้นสูงแท้นะ
ตกเด้อขึ้นโอ้ยหง่าไหมขึ้นหง่าไหมจนก็เจ็บ
อืม ลงมาลงมาลูกเจ็บได้ฮะ อันตีนยางนี่ได้ใช่ชาวเราเพชรมาจะใช้นี่
พอเก็บเพิ่นไปออกไปนอกแล้วก็เพิ่นก็เก็บมาห่มไว้ห่มไว้เพราะเขาสั่งเขาอะไรก็เขามาซื้อ้
โอ เอามานี่สิเอาไปเฮ็ดยังนี่ตกแต่งยัง
เพราะว่าแบบถ้าอยากได้แล้วก็เขาก็มาเบิ่งเอา
อืมแต่
มันมีเวียดเด้มันซื้อหาหับซื้อ
แต่ว่าเราเก็บมาไว้รวมไว้นี้เนาะใครอยากได้ซื้อก็มาซื้อเอา
โดย ชวนไรเวียดเราเวียดเขาหมักมาซื้อน้ำเราน้ำพอ
อื ม โดยโดย กลับมาต่อพี่อีกบัดนี้เนาะอ่านางนี่ก็ได้นางน้ำมีตู้นี่ก็ได้บัดนี้อัน
โอ้ยกล้องด่าก็จะถ่ายเอาเลย
อ่าไม่
อ่าย่างรถ
โดยบ่เป็นหยังเลยอันไม่ตู้นั่นอยู่บ้านใดเมืองใดนี่นะ
ตะกี้นะตะกี้เห็นอยู่บ้านดงพุ่ง
สิเฮ็ดตัวนี้
แก้งกระเบ้า
บ้านของพุ่งแก้งกระเบาบ้านน้องสายไหมเนาะ
อ่ามันอยู่กับแม่เลยแม่มาอยู่พี่เลยแม่ตายปะ
โอ
เลยเลย
เอาเองอ่ะ
้
พ่อไปเอาเมียใหม่เพิ่นเอาผัวเมียใหม่เลยเพิ่น
พอพอ
เพิ่นพอพอหน้าเนาะเพิ่นหายแล้วก็ไล่ลูกไล่เต้านี้แล้วก็
ไปด้วย
เลยมาเช่าอยู่ในนี้เดือนหนึ่งเช้าพันตะกี้นะ
โอ
หาเงินกับลูกกับเต้าแล้วเก็บหาเก็บชิปแล้วก็ไปเช่าอยู่
้
มานี่แหละเพิ่นเจ้าของเพิ่นอยู่เวียงจันทน์แหละเพิ่นบ่เอามานำแหละ เลยก็อยู่บ้านนี้เลย
อืม อยู่นู่นฮอดปัจจุบันตอนนี้เนาะ
อืม
อย่าเชียงรังลูกอย่าเชียงรัง
อย่าปากลูกอย่าปาก
อืม อ่าเนาะ
อยู่ไปสิแล้วในเฮือนก็ไปช่องเบิ้งหันนี่ได้ลูกสาวเขาเข้าไปหันนี่ ช่องมึงโลด
หม่องนอนใช่บ่
มันบ่มีกระตาถุงดำ
อืม
อยู่ในหันแหละถุงดำ
โดยโดยโอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
อยู่ไปนี่แล
อืม้
ว
ให้มันชำมาชำมานี่
มันนี่เจ็บตีนนี่มันไปบ่ได้
เบ่งดึงอยู่นี่เนาะ
ย่างบ่ได้เลย
ไปใส่ก็บ่ได้นี่กะ
อืมอืม
แต่คนบ่อยู่เราก็ไปแล้ว
สุดอยู่นี่พี่น้องเนาะ
มันเหมาะสำหรับมัน
บ่บ่
อ่า
นี่
ยังใส่หู
เนาะ
เต็มจะไปผ่า
เอาซะเนาะมาเบิ่งหม่องนอนทั้งมันมัน มีตู้แล้วก็ เบิ่งน้ำกันพี่น้องเอ้ยได้มาเด้อเนาะถึงสิบ่ทั่วถึงก็เอารอบหน้าพุ่นละมาเบิ่งโอ้โธ่
เด้ แม่น แม่นบ่นอนพ่อ
มันสิบ่มีงูบ่นี่หกแท้นี่
<laughs> นี่บ่นอนพ่อนี่ก็บ่นอนแม่เด้
ขอขออนุญาตเด้อเนาะ
เฮ้ย
อืม
โหเฮือนนี่บ่ได้ <laughs>
โอ้นี่ดอกนี่พี่น้องเนาะอ้าวโอเคปะ ออกมา อืม อืม
กลางเว้นก็หาชนอยู่แบบนี้แหละคันกลางเว้นคันแดดย่นต้นไม้ได้ไหม
มันแดดเนาะอยู่ อ่าใส่แต่หมองกกม่วงไอ้กกไม้เนาะ
ใครแต่ว่ามีห่มไม้แน่
ใช้โซ่เชือก
อ่าห่มไม้ห่มตอก
เชือกควายเชือกหนูเชือกเชือกแขก
เอาเสยเนาะมีแต่ว่าอัน เขาสิได้กลับก็เด้อมีตู้เด้อ
เลยเลยเลย
เอออยู่ดีมีแห้ง
เอา
โดยดี
ไงอยู่ดีมีแห้ง
โดยโดยอาสิได้มาเบิ่งเรื่อยน้ำอยู่ดอกเนาะ
ใจละลาย โดย
เลย
อ่าวันนี้เขาอยากเฝ้าในมื้อนี้ก็พอสิ อ่ามีฮับเบียกทางพาลูกไปเข้าโรงเรียนแน่
ฮ้อนเนาะ
อืมอากาศก็ร้อนเอา
เด็กเด้
แล้วเฮือนมันก็บ่มีห่ม
โดยโดยโดย
ไปซื้อซื้อถอนมาหมก
อันนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอาชีพที่ว่าเฮ็ดกะตะกร้านี่ นี่ใครอยากได้สนใจมาสร้างนำเราหน่วยชำนี้เท่าไรนี่มีตุ
สิบห้าพันค่ะ
อันนี้ได้
แม่น
ป้าคือถูกแท้
มันหน่อยน้อย
คันคันเมาขายนี่ก็ขนาดจะที่หานี่ยังเขายังต่อลงได้
บ่แม่นว่าได้เฮาเข้าตลาดนี่แสนสองแสนนี่
ผู้ซื้อกะ
ซื้อทอนี่ก็แปดสิบพัน
มามองเห็นคุณค่าเทื่อเพื่อสีสารได้นี่บ่แม่นง่ายอันนี้เนาะ อันนี้สิบห้าพันกีบ
ไปขายแพงหลายหมูหมูก็บ่แพงหมูหมูบ่ซื้อ
หมูเพิ่นบ่ซื้อ
อื
แต่แต่สิบห้าหมูยังต่อสิบสามซะ
ม
<laughs>
อ่าอันนี้ยังต่อเนาะ
โดย
โอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ยสิได้เต็มที่นี่จักมื้อนี่เฮ็ดนี่
ไอ้พาก็เห็นเลยกับมือเดียวนะ
อันนี้ได้
ไปก็อยากไป
มื้อละหน่วยบ่
อืม
มื้อนี้
แม่อยู่หันได้สิบหน่วยบ่แม่อยู่แม่
อื
เขาหน่วยซำนี้หาสารเขาได้มือละสองหน่วยสามหน่วยเขาสารเอื้อยเขาสารซุมเฮาพากันสาร
ม
ไอ้ชายก็มืดแต่อันนี้แหละนี่บ่มีไปชื่อทอนี่แหละก็ไปหาเงินซื้ออันนี้
ซุมใหญ่ก็ได้อยู่ คันตั้งใจสารอีหลีคันบ่มีทางไปนะ
โดยโดย
อีกอืม เสือกนี่ก็ซื้อแปด
แต่ว่ามันก็มีหลายอาชีพเนาะหาช่วยกันเนาะหลายมุมหลายทาง
อันนี้ก็ไปซื้อนี่ดิครึ่งโลนี่ครึ่งโลนี่ก็แปดสิบพันอันนี้ก็แปดสิบพัน
ห่าน ไม่ต้องซื้อบ่ได้ซุมนี้เนาะ
อันนี้ต้องได้ซื้ออันนี้มันต้องได้ซื้อเด้
อันก็ซื้อเป็นในตลาดเลยเสือกถ่วงก้นตัวใหญ่นี่ฮะ
อืม โดยโดย
น้ำมันไม่เสือกตัวนี้
เนาะ
ซื้อตัวใด
เสือกอันนี้ได้เลย
เนี่ยพี่น้องเอ้ย
เอาเสื้อคุ้ยใส่ไปได้บ่
อ้าวสิไปเอาเสือกกล้วยใส่
<laughs>
เอามันงามกันยังว่าเขาสิเอาไปต่างประเทศกันยัง
เอาโอเคเด้อสาเด้อเนาะ
โดย
ว่า
อ่าเดี๋ยวให้เพิ่นอันอันนี้ก่อนเนาะ
โอ้ยเขาจะไปต่างประเทศ
เอ
อ่ะสารเพนขอไม้เนี่ย
อ
โอ้ยแค่ต่าง
อืม
ห่วย
ประเทศเนาะ
ก็เสียงหลังแถวบัดนี่
บอกเขาจะเอาอันไปทั่วกันยังว่ากระตะกระตะไปทั่วยัง
ให้ข่อยบ่จักหรอกอันนี้บ่
ฮะ
คือเสียงหลังแท้ให้ข่อยบ่จัก
ต่างประเทศแล้ว
บ่ บายหมู่สิไปอันไปต่างประเทศหรือจะไปใส่เครื่องไปไปอยากได้ฝาก
ฝาก
โอ้ยใส่เครื่อง
ไปต่างประเทศ
หมู่
ละหน่วยน้อยๆอันนี้ฮะ
บ่ว่าหมู่มาหมู่สิไปเลยเด้ซะ
อื
อยากใส่หันใส่หนีไป
ม
บ่มีหยังผากเขาได้ใส่
โดยโดย เอาสบายดีเด้อทั้งสาวน้ำเพชรเนาะหรือว่าทั้งอ่าสาวเตี้ย
เอ อสบายดีอ่ะเราอยู่ดีมีแฮงคือกัน
โดยโดยเบิดสุขุสุคนเนาะ อ่ะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในเดี๋ยว อ่ามาฮู้จักกับครอบครัวเพิ่นใหม่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย อ่ามัน นั่นเนาะเวลาบ่เสียงจากฟ้าวในมื้อนี้กะ ป้านี่แหละเนาะ โอ้ โหดีเด้อนี่พี่น้องเอ้ย อ่านึกว่าอันเฮา ไปหลายหม่องหลายบ่อนเนาะนึกว่าสิบ่ได้พบเจอ แต่ว่าก็คือเฮาฮู้หั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาต้องถามเพิ่นที่มาที่ไปแบบคักๆว่าเพิ่น อ่ามาอยู่ได้แบบ จักปีแล้วเท่านั้นนี่เนาะแต่ว่าเพิ่นก็มาแต่คนบ้านดงพุงพุ่นแหละพี่น้องง่ายๆมาอยู่นี่ อ่า หน้าตาคักๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมเอ้าเนาะก็อยู่แบบ อ่ามีความสุขกับในครอบในครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยถึงสถานที่มันจะบ่โอเค แต่ว่าเพิ่นก็หาได้มาก็พากันกินเช้ากินค่ำ เนาะอ่าเอ้ามื้อนี้พาพี่พาน้องมาให้รู้จักอีกครอบครัวหนึ่งพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามีอยู่สามครอบครัวนี่แหละพี่น้องเป็นญาติพี่พี่น้องกันเบิดเลย ลูกสาวสองคนเป็นแม่ห้างเบิดเลยสองคน เนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย อ่าผู้มานี่น่าจะเป็น ไปพี่น้องเอ้ย น้องชายบ่หรือว่านี่ใดที่ใดพี่น้องเนาะ เอาเดี๋ยวพบพ้อกันในคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อเนาะเพิ่มเติมจังใดก็ อ่าจังว่ากันเนาะบ่เสียงลาพี่แล้วน้องไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะอ่าสำหรับคลิปนี้สบายดีเด้อพี่น้องเด้อเบิดสุขุสุคนสบายดี